นี่ หลวงพ่อโยกเนาะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ นี่ก็จะเป็น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาไหว้พระนะคะไหว้พระที่อ่างทองนะคะมาทำบุญนะคะทำบุญทำสังฆทานแล้วก็ขอพรพระนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะทุกคนที่เราพาไปไหว้หลวงพ่อโยกนะคะในวัดจันทรังสีเนาะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมา ไหว้พระอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งตรงกันข้ามเยื้องกับตัววัดจันทรังสีนะคะนั่นก็คือ
จาก ตรงข้ามวัดจันทรังสีก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อสดนะคะที่เขาสร้างเพิ่งจะสร้างขึ้นใหม่ๆ
วิหารหลวงพ่อสดนั่นเองนะคะซึ่งเป็นอาณาเขตบริเวณเดียวกันกับ
นี่จะอยู่ตรงข้ามกับวัดอุ้ยมีน้องหมาน่ารัก
วัดจันทรังสีนะคะแต่ว่าอยู่เยื้องกันนะคะตรงกันข้ามกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ
อันนี้ตรงข้ามกับวัดจันทรังสีเลยนะคะ
ตรงข้ามเลี้ยวเข้าเลย
นี่เดี๋ยวเข้าเลย ก็จะมีวิหาร
ตรงนี้จะมี เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เรามาแค่ตรงวิหารหลวงพ่อสดอย่างเดียวนะคะ
วันนี้จะเป็นวิหาร
ถึงแล้วค่ะสวยมากเลยนะคะมองจากด้านนอกสวยมากนะคะแล้วก็จะมีเดี๋ยวเราจะไปจอดรถกันนะคะที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางทีเดียวค่ะ
น่าจะเป็นวิหาร ของวัดปากน้ำด้วยนะคะ น่าจะเป็นสาขาอย่างหนึ่งของวัดปากน้ำเลย วิหารหลวงพ่อสดนะคะ ก็เป็น ของวัดจันทรังสี
เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะก็จุดบูชาอยู่ด้านนอกนะคะทุกคน
วิหารหลวงพ่อสด
จากนั้นนะคะเราก็จะเข้าข้างใน วิหารนะคะก็จะมีหลวงพ่อสดองค์ใหญ่อยู่ข้างในนะคะสวยงามมากทีเดียวค่ะ วันนี้เราก็มาทำสังฆทานนะคะแล้วก็บริจาคนะคะตามกำลังทรัพย์นะคะเพื่อทนุบำรุงศาสนานั่นเองนะคะนี่ก็คือองค์หลวงพ่อสดองค์ใหญ่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปนั่ง ไหว้นะคะสวดสัมมาอรหังนะคะเป็นคาถาประจำหลวงพ่อสดนั่นเองนะคะก็สวดไปประมาณ9จบนะคะในใจนะคะนี่เราสวดในใจ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปิดทองพระองค์เล็กนะคะ ที่อยู่รอบๆหลวงพ่อสดนะคะ
ทองมาติดนิ้วเรา หลวงพ่อสดนะคะ พี่น้องเลย แล้วก็ให้ขอพรองค์นี้ด้วย แล้วก็มาบริจาค
แล้วเราก็มาบริจาคนะคะ
ซื้อ
เงินนะคะ ซื้อที่ดินนะคะ
ทำบุญซื้อที่ดินให้วัดนะคะ
ที่นี่ไร่ละ1 บาทนะคะ
100 ไร่นะคะ
ได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของเราเลยนะคะ
ไร่ละ1 บาท อันนี้ตามกำลังศรัทธานะ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน
ก็มานะคะ ชวนทุกคนนะคะมาทำบุญนะคะ ใครที่รู้สึกว่าไม่สบายหรือว่ามีญาติป่วยนะคะ ก็สามารถมาขอพรที่วัดจันทรังษีได้นะคะ วัดจันทรังษีก็จะมี2ฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งนู้นก็จะมีหลวงพ่อโยกนะคะ ที่เราไปไหว้ตอนแรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อสดนะคะ ก็คือเหมือนกับหลวงปู่สด หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะคะ ก็มา สร้างไว้ที่นี่นะคะ ให้เราได้กราบสักการะแล้วก็ขอพรนะคะ ใครที่ไม่สบายหรือว่า มีญาติป่วยนะคะ หรือว่าอยากจะมาขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภก็มาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ สิงโต นี่ที่สิงโตต้นแบบจากศาลไคฟงนะคะ ทุกคนนี่ สวยมากนะคะ เดี๋ยวพา ไปดูอีกสิงโตอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของ วิหารหลวงพ่อสดนะคะ ทุกคน สวยมาก มีช้างด้วยนะคะ ช้างพลายมงคลนี่นะคะ สวยงามทีเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูสิงโตอีก ข้างหนึ่งฝั่งหนึ่งนะคะ
นี่ สวยจริงๆค่ะ อันนี้วิหารหลวงพ่อสดเนาะ คือจริงๆแล้วเราเดินไม่ทั่วนะคะ เรามาแค่วิหารหลวงพ่อสดแค่นั้นเอง แล้วก็หลวงพ่อโยกเนาะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ นี่ก็จะเป็น รูปปั้นนะคะ มีรูปปั้นสิงโตอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นแบบของ สิงโตจากศาลไคฟงนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะสวยงามมากนะคะวิหารหลวงพ่อสด ที่วัดจันทรังษีนะคะอ่างทองค่ะทุกคน
ชวนทุกคนมาทำบุญนะคะที่วัดจันทรังษี อ่างทองนะคะมาง่ายนะคะริมใกล้ เลี้ยวเข้าตรงถนนสายเอเชียนะคะขาเข้าอ่างทองนะคะก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ บ้านแอดก็อยู่ประตูน้ำพระอินทร์ก็มาประมาณเกือบชั่วโมงค่ะประมาณ50นาทีเนาะก็ถึงแล้วนะคะรถไม่ติดก็ มาสะดวกสบายนะคะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนนะคะมาทำบุญนะคะหลวงพ่อโยกแล้วก็ วิหารหลวงพ่อสดนะคะที่วัดจันทรังษีอ่างทองเท่านี้นะคะขอบุญนำพาให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ